ไปแล้วลูกนี้โอ้โหถ้าตรงกรอบนี่เข้าแน่นอน
ไม่ใช่เอาเป็นโกจริงเหรอวะ
มาแล้วมาที่นุก นุกมาแทนแทนไปจะเบิ้ลคืนนุกเอาแล้วตรงนี้ เกมยังเอาละตรงนี้มอนมอนดิจิมอนมอนล็อกมาเข้าขวามอนมอนยังไปได้มอนยังออกมาที่นุกนุกจับบอลไม่อยู่แต่แต่ยังเก็บบอลได้ตรงนี้ อ้าวออกข้างไปเลยโอ้โหลูกนี้
ไม่มีใครไหลมาเลย
ใช่ต่ออาจจะไม่ว่าง ไปแล้วไปแล้วครับตรงนี้
มีห้าคน
เธอจะทิ้งหน่อยได้ป่ะตัวล่างล่างตัวต่ำกว่า
สี่คน ห้าคน
ดึงขึ้นหน่อยยกขึ้นไปติด
ไหลใช่ไหม ติดไม่มี
ติดกัดเอาแล้วไปแล้วนี่มาเข้าทางบาส
ก็เอานี่มาพันหนึ่ง
บาสบาสหลอกโยกหลอกโยกซ้ายโยกขวาบาสยังไปได้ บาสดึงบอลไว้ก่อนบาสยังดึงดึงไปบาสยังไปบาสจะขุกขิกโอ้โหออกข้างไปเลยขุกขิกมากไปหน่อยน้ำน้อยโอ้โหไปแล้วฟิลให้กับไต่ไต่เออไต่ไต่หลอกอย่าบอลให้กับเคนโอ้โหตรงนี้เป็นการส่ง โอ้โหตรงนี้นุกไหลไปเข้ามือโจฮาร์ดเลยโจฮาร์ดเกือบทำบอลลั่นแต่ตัวนี้มันร้าย บาสไม่สนแล้วก็ยกแล้วให้เคนเคนจะบอลไว้เคนดึงบอลไว้เคนคืนหลังไปก่อนเลยตรงนี้กลับไปถึงบาสทีนึง บาสเคนเคนเข้ากลางมาที่เค
นี่ใช้ระวังขยับไม่ได้นะครับ
เคเคไปแล้ว
อ่ะ
ไม่ใช้อันนี้ระวังขยับไม่ได้นะผ้าเนี่ย
ไม่มันหมุนตรงนี้
มาที่เคน
ไม่ผ้านี้ระวังใช้แล้วขยับไม่ได้
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มันล็อกครับถ้าล็อก
พาล็อกไงโอ้โหนี่ตกใจหมดเลยมัวแต่ฟังมุกนอกสนามอยู่ไอ้เหี้ยไม่ได้พากเลยตกใจหมดเลย
ไอ้ ลงขั้นไหนวะ
เฮ้ยแล้วตอนมันแก่มันจะไม่เป็นกาวเหรอ
ช่างมันเพราะว่ามันไหลลงมาเพราะไม่งั้นตัวล่างมันจะอัดไม่ได้
เอกให้กับนุกนุกจะไปนุก
เดี๋ยวเกมหน้าก็ลงแล้วครับพี่
ฮะลงแล้วเหรอ
เอาแล้วเคนคนเดียวโลกเคนแปะโอ้โหเอ็กเซฟไม่ได้โอเอโอเอตีเข่าตีเข่าก็เฉยเลย
เฮ้ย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  อะไร ไม่มี
ไม่มีไม่มีพักแบบเกม
นี่กูใช้ใช้ใช้ดีวิธีจัดแล้วนะเว้ย
ไม่มีพักสามเกมอย่างเก่งก็สองเกม
มันฉีกไม่ออกวะฟ้องฉีกดิฉีกไม่ออก
มอนมอนไหลเข้ากลางให้ไต
เอาเยอะไหมครับ
เอาไม่ต้องเยอะครับพันแค่เนี้ย
ไตไต ไตดึงบอลไว้ไตดึงดึงไปข้างหลังเลย ไตมาให้มอน
ฉีกไม่ออกฉีก
มอนเข้ากลางมาที่ฟิลฟิลเจอกับมี่เอาฟิลลงไปได้ฟิลบอกใหญ่กว่าฟิล
ต้องเริ่มใหม่
โอ้โห
ยิงไกลแม่งเลยนี่โอ้โหข้ามข้ามไปเยอะเลย
เออ ฉีกไม่ไอ้พังมันเหนียวจังวะ
กาวหนังหนังหนังหมูป่าเปล่าทำไมเหนียวขนาดนี้
เอาเนี้ยอันนี้มา
เอาไม่ได้เอาพี่ทำในนั่นแล้วพี่ทำ
มาที่มี่ทางซ้าย มี่ มีใจให้กับบาสบาสเปิดมาลูกนี้ให้กับแทนคนละฝั่งนี่มาแทนบอกแทนดึงบอลไว้แทนบอก
แค่นี้น่าจะพอครับ
แทนจะใหญ่กว่าแทนใหญ่กว่าเตะ
เอามาอีกเอามาอีก
โดนเคนออกไป แทนยังได้เตะเข้ามา แทนบอกเข้ามาเข้ามารับหน่อยให้กับนุกนุกให้แทนแทนเบิ้ลเข้ากลางเนาะกัดเอาแล้วกัดบอกใหญ่กว่า
เดี๋ยวพูดต่อไป
แต่ว่าแต่บอลไม่อยู่ คู่ต่อไปใคร
ตัวต่อกับเอ็กครับ
จะไปเข้าน้ำก่อน นิวบอกขอเข้าน้ำก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมันเหนียวจังวะ
เหนียวพี่สุดๆเลยอะ หนังจิงโจ้อะ
หนังจระเข้เลย
มาที่เคทางขวา เครอเพื่อนอยู่
เหนียว
เออเหนียวมากฉีกไม่ออกว่ะ
เคให้กับบาส บาสมาที่มี่
เหนียวครับเนี่ยหนังหลักหนังอาร์เซนอล
มี่เปิดอ่ะเปิดเข้ากลางเอ้ย
หนังมาเซนอน
หวานเจี๊ยบตัวไต่หลอกสวยตรงนี้โอ้โห ลูกนี้ออกข้างไปเลย
ถ้าฉีกง่ายนี่หลังลิเวอร์พูลมา
อุ้ยฉีกให้หลังลิเวอร์พูลด้วย
แม่งไม่ไล่สักทีโค้ช
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเติ้งเติ้งเติ้งยังไงล่ะ
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ นัดนี้ไล่ละ
ไอ้ผมคิดในใจ
นัดนี้ไล่แล้วนัดนี้ต้องต้อง
ผมว่ามันไม่ไล่หรอกพี่ แหมเป็นผมผมให้ไปแล้ว
ยกข้ามฟากมาเลยตรงนี้ไม่มีใคร
ไปไหนวะ
ไม่มีอะไรวะโอ้มี่ไปแล้วโอ้โหโยกคนฝั่งด้วยเกมบอกโอ้โหวิ่งกลับไปอีกรอบนึง
เอ้ยอะไรอะไร
เข้าทางฟิลฟิลฟิลยกข้ามไปแล้วลูกนี้โอ้โหข้ามไปหมดเลย ล็อกเลยล็อกล็อก ล็อกสกรูไว้ด้วยจะได้ไม่ไม่หมุน
ออกแล้ว
อุ้ยคนภาคบ่วงโอ้โหหาไปสองทีเอาละครับที่เคนเคนไอ้เคไม่ใช่เคน
แต่ผมดูนัดล่าสุดอะครับที่เจอพีเอส
กัดกัดให้นุกนุกให้กัดเอากัดกัดออกซ้ายไปที่นิวเอ้ยแทน
ซีอะ ครับ พอโดนสองหนึ่งปุ๊บอะครับ
แทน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 จะไปแทนโดนแย่งไปเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเคนสับขาหลอกที
ไปเลย สติหลุดออกไปเลย
ถึงลิเวอร์พูลเหรอ
นึงเคนเคนเข้ากลางให้กับเค
มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพอโดนพอโดนก่อนปุ๊บไปเลย
เคแตะไปลูกนี้เข้าทางม่อนเลยม่อนบังไว้
อ๋อ พูดแต่ลิเวอร์พูล อ๋อ
ไปแล้วไปที่ไต
พี่เอเขา ต้อง ให้บอลเขาเยอะๆครับผมผมมาให้เขาตลอดนะครับ
ไปแล้วไปที่ฟิล
ไม่ให้เหรอ
ผมให้เขาตลอด
อ๋อนึก
ฟิล
ไม่
ว่าไม่ให้
เอาฟิลแต่จะไปเองนี้บาสยังตัดไม่ได้โอ้โหบาสนี่ไวเหลือเกิน
ที่เขาหลุดไปแล้วเขาล้มอ่ะ
โอเคแล้วถ้าลงก็เต้นเพื่อก็ดึงได้ไหมล่ะ
ไปแล้วไปที่เค
ใช่
แทน
ให้บ่อยแล้วขาว
แทนดึงบอลไว้ ไอ้เหี้ยแทนแทนแทนล็อกเข้ากลางสวยแล้วแทนลูกนี้แทนดึงไปไปถึงฟิลลูกนี้เข้าทางกัดกัดจับ
เออลงขากล้องลง
กัดเอ้ยหลอกจะออกก็ไม่ออกอะไรวะเนี่ยโอ้ยกัดตรงนี้มันไหล
เสียวขากล้องกูไหนเฮีย
ไหลออกไปแล้วลูกนี้โอ้ยมอนไอ้เชียร์หรือยิงวะเนี่ยแรงเหลือเกิน
เริ่มพักไหมเดี๋ยวพักบอกบอกแล้วไปพักให้
เออเดี๋ยวมึงลงแล้ว
แต่วันอาทิตย์เจอเวสต์แฮมน่าจะดีขึ้นนะ
เปิดไปเอ็กเทปไม่ได้
เปิดน้ำให้แล้วนะ
เอ็กไหลมาให้กับบาสไอ้เหี้ยคนละฝั่งบาสบอกได้บอลอยู่โอ้โหไต่ยังไต่ไปไม่ได้
ต้องต้อง ต้องไอ้นั่นละ
พรพี่พร พี่พรยิงไกลเลยลูกนี้ฉลับ
ถ้าโดนก่อนนี่คือทุกอย่างจบเลยนะ
ลูก ออกหลังไปเลยลูกนี้เขียนไหลมาลูกนี้โอ้ตัดไม่ได้โดยไต่ ไต่ยังได้บอลอยู่ไต่จะกระชากไต่จะกระชากไต่ยังไงไต่ตัดเข้าในไต่ออกซ้ายไปให้กับพี่พรยิงเลยโอ้โหทะลุตะข่ายเลยนึกว่าซูเปอร์สะโอ้โห
ไม่มีครับวันอาทิตย์ เอาเวสต์แฮมกำลังมา มันเปลี่ยนโค้ชใหม่แล้วมันเป็นนูโน่แล้ว
ได้เวลากินน้ำหน่อย สวัสดีทุกคนด้วย คนจีนทั้งนั้น
แต่ผมว่าเขาใช้เวียไม่เป็น
ไม่มีคู่มือ
ใช่ มันเป็นเล่นเยอรมันมันเล่นดีมากเลยนะพี่
มาแล้วที่ฟิล เอาแล้วเคนเคไหลให้เคเคด็อกเข้าซ้ายเคยิงติดฟิล
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหนิดเดียว ได้ไปลูกเตะมุมนี้โดยพี่พร พี่พรบอกเลยพี่บอลไหลคืนมาให้กับเค เคเคเข้าซ้ายยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบ
สามพันครับขอบคุณครับ ก็มือถืออยู่ไหนวะอยู่แค่นี้
ไปแล้ว เร็วทีให้แทนเอาละแทนทางซ้ายแทนดึงบอลไว้แทนจะไปแทนจะกระชากไปไหลออกมาที่ฟิล
มองขึ้นมาไม่เห็นมีพี่ส่งนิดเดียว
ฟิลจะไหลให้แทนอีกทีติดบล็อกมี่
บักจ่อย
ส่งให้เขายิงเฉยเลยผมงงมาก
ผมทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ฟิลฟิลจะเบิร์ไปรอเพื่อนอยู่รอเพื่อนอยู่ฟิลจะข้ามฟากไปเลยเอ้ยไม่มีคนนี่หว่าโอ้โหนึกว่ามี
ตายแน่
ออกข้างไปแล้วนี้เกมเตะเข้ามาเต็มให้กับพี่พรพี่พรเบิ้ลเร็วทีให้กับโอ้โหเข้ามือเอ็กไปเลย เอ็กเตะไกลไปแล้วลูกนี้ตายจับบัสสกัดไปได้
อันนี้ใครนำอยู่ครับเสมอ
เฮ้ยกูต้องบอกแม่กูด้วยว่ะเออกูกลับพร้อมต้อมเลย
เสมออยู่เสมออยู่
ไปนู่นเลย
เฮ้ย จับพร้อมต้อมเลยต้อมตักกลับตีสองนะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไปแล้วไปที่เคเคเคล็อกไปไม่เอาบอลไปด้วย เคยังไปได้ออกขวาไปที่พี่พรพี่พรข้ามภาคมาที่
สวัสดีคุณดูไว้นะครับ ฮัลโหล
มี่
เอ้ยเขาถ้าเขาไปนอนบ้านเธอจะนอนไงวะ
เอาแล้วครับตัดไม่ได้ม่อนโอ้โหยังติดพี่พรนิดเดียวเข้าทางนุกอยู่ นุกเปิดมาที่ไตไตโอ้โหโดนพี่พรจิ้มอีกแล้วพี่พรตัวนี้ พรจ๋าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหม
บอกว่าซ่อมบ้าน
ไปแล้วไปแล้วตัดโฆษณาแป๊บนึงแล้วก็เล่นกันต่อไปที่ฟิลฟิลจะติดเหมือนเข้าทางเคอยู่ เคเคแตะไปลูกนี้เคเคเคไหลออกขวาไปที่ มี่มี่ไปอยู่ตรงนู้นตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหเมื่อกี้อยู่ข้างหลังอยู่ดีมี่ยังโดนเขี่ยวไปได้โดยกัส พี่พรจะเปิดเข้าไปพี่พรไหลให้กับมี่ มี่คือพี่พร พี่พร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 ไหลคืนมาที่บาสบาสยิงเลยลูกนี้โอ้โหเกมหลอกโอ้โหเกือบ เกือบตรงกรอบ มี่คืนมาที่พี่พร พี่พรกระชากแล้วพี่พรโดนตัดไปเฉยๆอะไรวะเนี่ยไปแล้วม่อนม่อนจะไปม่อนไปแล้วม่อนไปแล้วม่อนโดนบาสสกัดไปได้เข้าทางพี่พรอยู่
แต่ช่วงนี้อาร์เซนอลนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
พี่พรยกข้ามไปเกมโอ้โหเก่งของนี้เฮียไม่โดน โอ้ย
ใช่ครับสุดสุดมากนะ
เอกเปิดลูกนี้ฟิลพักอกเอาพักบอกให้เค
ตอนมันมันมีตัวเจ็บเยอะเลยนะ
เคไหลเข้ากลางไปที่เกมเกมยิงด้วยซ้ายโอ้โหตรงตัวเอ็กไปนี้กัดสกัดไม่ได้เอาส่งมา
เล่นแบบแต่ปีนี้ผมก็อยากให้เขาได้แชมป์นะ ผมกลัวจะไม่เป๋อะดิ
เอานี้
ใช่ครับแต่เขาเนี่ยแบบ
แทนแทนบอกใหญ่กว่าโดนลุมกินโต๊ะอยู่
ไม่เลยอะ
คืนกลางมาที่เคเคล็อกเข้าซ้ายคุกคิกกัดยังพัวพันอยู่เคยิงข้ามคานไปแล้วโอ้ย
แมนซีก็สามวันดีสี่วัน
ฮัลโหล
ให้คนภาคจิบเบียร์แป๊บนึง นะครับ
ชื่นใจไปแล้วครับบาสตัดไว้ได้
จิบเบียร์
บาสแต่ออกขวาให้พี่พร พอไหลมาให้กับเกมเกมเกมพลิกแล้วเกมพลิกแล้วให้กับ เค เคด็อกเข้าซ้ายเคไหลให้กับเคน เคนจะแตะลูกนี้ไปได้คุกคิกโอ้โหติดม่อนเอาละฟิวได้บอลอยู่ฟิวบอกใหญ่กว่าไหลมาติดบาสตรงนี้โอ้โหมาที่พี่พรทางขวาเอาโล่งเลยพี่พรพรยิงตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบทั้งนั้นโอ้โหแล้วยูจะกดจิ๊กซอว์ยังไง
เอาเหรอ
มันต้องให้เลื่อนจิ๊กซอว์แล้วไปแล้ว
ทำไงดีวะ
อ๋อยกไปเลยยกยกไปเลื่อนเลย
ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง
หัวใจหนึ่งมีคนให้เล่นเกมจิ๊กซอว์ ไปแล้วครับ
ยืนยันตัวตนอ่ะ
ออกขวาไปที่แทนยืนตนใช่
กดยังไงวะอ้าวเหี้ย
เลื่อนเลื่อนตามเลื่อนตามจิ๊กซอว์ไป
หกหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหนึ่ง เลื่อนตามจิ๊กซอว์ป้าบ
สิบวิสุดท้าย ต้องยิงแล้วเวลาจะหมดแล้ว เคกระชากแล้วนี้เค ล็อกเข้าสักซ้ำเราใส่ไหลไปเกมออกโอ้ย
ไอเกมโอ้โห
หมดเวลา
สวัสดีคนดูสามคนนะครับผมขอโทษนะครับแล้วเราต้องเราต้องยังไง
สามสิบคนเลยครับ
วะ
เสมอใช่ไหม
Thank you for watching.
มันกดได้ยังไงวะไม่ได้อีก
ครับเสมอครับ
ไม่ได้ต้อง
เอาไว้วันนี้
Subscribe to my channel.
เอาไว้ข้างล่างซ้ายขวาอ่ะเปลี่ยนใหม่ตั้งถือไปหนึ่ง